ศึกษาแห่งนี้ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมนั้น เราเปิดทำการสอนมา 86 ปีแล้ว มีจะนำ นักเรียนนักศึกษามาดูเรื่องของ New S Curve วันนี้เราทำงานป้องกันภัย ซ่อมแซมรถเป็นที่พักผ่อนจุดจอดพักรถของคนเดินทาง ในหลายหน่วยงานอันหลากหลายที่เราผลใช้นายกกาชาดในเรื่องของการเป็นพิธีกรปลอดภัยทางการพนันนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะประทับใจและขอยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง
สอนคงยืนนะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียน
ภายใต้ คำขวัญขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุกำหนดเป้าหมายหลักในระดับจังหวัดก็คือเกิดอุบัติเหตุไม่น้อยกว่า 40 ครั้ง ผู้บาดเจ็บไม่น้อยกว่า 43 ราย ผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่า 5 ราย ในการเกิดอุบัติเหตุใหญ่พยายามไม่ให้เกิดก็จำนวนผู้เสียชีวิตและจุดเกิดเหตุคือให้น้อยกว่า 10 รายนะครับ มาตรการการช่วยเหลือหลังเกิดเหตุ นอกจากนี้ยังมีมาตรการพิเศษนะครับในการลดบริการตรวจสภาพให้ความพร้อมเปลี่ยนหลอดไฟนะครับงานระหว่างที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 นะครับ และจะมีการปิดศูนย์นะครับในวันที่ 5 มกราคมเวลา 9:30 น.นะครับณศาลากลางนะครับสำหรับการจัดพิธีเปิดศูนย์อำนวยการความปลอดภัยถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ของจังหวัดในวันนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับสำหรับสื่อสารให้หน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกเครือข่าย ตลอดจนประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน
3 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี 2566 วันที่ 26 ธันวาคม 2566 คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 26 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ เพื่อกระตุ้นเตือนให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสูญเสียจาก อุบัติภัย และให้ทุกภาคส่วนบูรณาการร่วมกัน ในการป้องกันและแก้ไขอุบัติภัยให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม อุบัติภัยเป็นภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ทั้งจากธรรมชาติและการกระทำของมนุษย์ ซึ่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน การป้องกันอุบัติภัยอย่างมีประสิทธิภาพจะเป็นการช่วยลด การสูญเสียจากอุบัติภัยต่างๆอย่างยั่งยืน รัฐบาลให้ความสำคัญในการป้องกันอุบัติภัย โดยมุ่งเน้นการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัย ให้ครอบคลุมในทุกมิติ ส่งเสริมการวิจัยและนวัตกรรมและนำเทคโนโลยีมาช่วยจัดการความเสี่ยงเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย โดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ ยกระดับมาตรฐานระบบการจัดการในภาวะฉุกเฉินของประเทศ ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลในทุกระดับ พร้อมทั้งบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบ อุบัติภัยอย่างรวดเร็ว ทั่วถึงและทันต่อเหตุการณ์ ตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พ.ศ. 2564 ถึง 2570 ตลอดจน ขับเคลื่อนการบริหารจัดการความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล ทั้งในด้านการสร้างความรับรู้ปลูกจิตสำนึก ความปลอดภัย การป้องกันและการบริหารความเสี่ยง เพื่อสร้างความปลอดภัยและลดอัตราการสูญเสียและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี 2566 ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนทุกคน และขอเชิญชวนประชาชนทุกคน ร่วมรณรงค์เสริมสร้างความตระหนัก และสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยจากอุบัติภัยทุกประเภท เพื่อร่วมกันเป็นพลังสำคัญในการสร้างสังคม ที่มีแต่ความปลอดภัย อย่างยั่งยืนตลอดไป นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ผู้บังคับการนะครับภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับท่าน รองผอ.กรพ.นะครับ ท่าน ขนส่งจังหวัดนะครับ แล้วก็ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับและที่สำคัญก็ท่านผอ.วิทยาลัยเทคนิค นะครับนครปฐมนะครับที่เป็นเจ้าของสถานที่ตลอดจน ผู้เข้า ร่วม งานในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับท่านมอบหมายผมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมาเป็น ประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พ.ศ. 2567 จังหวัดนครปฐมนะครับ เราในฐานะที่เป็นจังหวัดผ่าน นะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับซึ่ง มีการดำเนินการมาในทุกช่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลสงกรานต์เทศบาลช่วงปีใหม่นะครับนะ ก็ปีนี้เรามี สถิติอุบัติเหตุที่ผ่านมานะครับก็ช่วงของเทศกาล สงกรานต์นะครับ ก็ยังอยู่ ในสถิติที่พอรับได้นะครับนะฮะแต่ว่า ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ปี 2567 นะครับนะซึ่งเป็นช่วงที่ ที่หยุด ต่อเนื่องกัน 4 วันนะครับนะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กลับภูมิลำเนานะครับแล้วก็ได้มีการไปท่องเที่ยวนะฮะในช่วงวันหยุดนะฮะ4 วันนะครับก็ทำให้ เราในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนะไม่ว่าทางฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจนะครับภาคเอกชนนะครับองค์กรทั้งหลายที่เกี่ยวข้องนะครับ เราก็4 วันเราไม่ได้หยุดนะครับเราก็คงจะต้องดูแลพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าในการปีใหม่ 2567 จังหวัดนครปฐม และขอให้สิ่งที่ทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ให้ความปลอดภัยแก่ผู้ใช้ถนน ส่งผลให้ทุกท่านพ้นจากพยันตรายทั้งปวงและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาโดยชอบทุกประการขอบคุณครับ
ค่ะขอเชิญตบมือนะคะพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่
แต่เด็กไม่ใช่ทุกคนที่จะโตมาเป็นผู้ใหญ่ คำกล่าวที่ฟังแล้วชวนฉงนนี้ เป็นความจริงแท้แห่งธรรมดามนุษย์ที่ปฏิเสธไม่ได้ เพราะการจะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ จะต้องผ่านช่วงวัยก่อนหน้า ทั้งทารก เด็ก และวัยรุ่น เป็นเส้นตรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เปรียบดังการเดินข้ามทะเลจากชายฝั่งไปยังเกาะจุดมุ่งหมาย ที่ระหว่างทางเต็มไปด้วยคลื่นลมแรงบนสะพานเล็กแคบ โดยมิอาจพยากรณ์ได้ว่าคลื่นที่สาดลมที่ซัดจะพัดพาชีวิตไปยังก้นบึ้งทะเลอันเป็นที่เหนี่ยวร่าง ไม่ให้ไปยังจุดมุ่งหมายเมื่อใด
อันนี้มีอย่างนี้มีกี่คันหรือมีทุกที่ไหมทุกจุดไหม
อ่า คันเนี้ยจะเป็นของ
ส่วนกลาง
สำนักใหญ่แล้วก็ส่วนกลางครับแล้วก็ไอ้ชุด เล็กๆช่วงชุดเนี้ยจะเป็นแต่ละจุดก็จะมีแต่ละคัน
ที่แน่มีทั้งหมด นี่เลยนะ
จุดนครชัยศรีครับ
อ๋อนครชัยศรี
ครับผม
เมือง แล้วเห็นในที่ สะพาน เขาก็มีมูลนิธิอะไร
ยังไงเครื่องตัดถ่างพวกนี้มันสามารถตัดเหล็ก หนาๆได้ถึงขนาดไหน
ขนาดไหน
พอ
ประมาณกี่นิ้ว
รถเก๋งทุกคัน
ไม่หนาขนาดนั้น
แรงดัน เยอะครับแรงดันตัวนี้เยอะมาก
มานุเคราะห์นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ประจำจากแต่ละอำเภอนะคะวันนี้มาสาธิตให้ดูกันนะคะ
เหมือนกัน นะ
ตัดได้เหล็กได้ทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นคอพวงมาลัยครับคอพวงมาลัยนี่ตัดไม่ได้ครับ มีเมื่อก่อนหน้าต่างมีสองชุดครับ มีชุดเล็ก
ซึ่งในการเดิน ในการตรวจนะคะ รถโดยสารสาธารณะนะคะรถบรรทุกต่างๆในช่วงเทศกาลคปภคุ้มครองผู้ทำประกันภัยนะคะ
ก็จะมีตัวของผมทำอะไรมีใส่นะครับ
อ๋อ ที่ไหน อ๋อ ตรงแยกใช่ไหม
นะครับแจกจ่ายตามจุดตรวจจุดสกัดนะครับก็ทั้ง7อำเภอนะครับก็เดี๋ยวมอบให้ท่านรองรับนะครับทางปภแจกจ่าย
ป้ายสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง4นะคะวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมนะคะก็จะเป็นถนนของทางหลวง
เดี๋ยวนักข่าวทางนู้นได้ครับเดี๋ยวจะเดินตอนถ่ายครับ
มาตีใหม่ๆสวย
ขอบคุณมากนะครับ
มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม ยินดีช่วยเหลือช่วง7 วันอันตรายค่ะ
มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม ยินดีช่วยเหลือช่วง7 วันอันตรายค่ะ
เอาไม่ครับ มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมพร้อมตัดพร้อมทาง
มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมพร้อมช่วยเหลือประชาชนช่วง7 วันอันตราย ตั้งแถวเลย มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมยินดีรับใช้ประชาชนช่วง7 วันอันตรายยินดีรับใช้ครับผม